วันนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2564 วันนี้ สาวๆ พากันมาเก็บ มะขามเปรี้ยวยักษ์ น้องเนยกับน้องแอน ก็อันนี้เป็นหนึ่งใน ผลิตผลที่ สาวๆเหล่านี้เคยปลูกไว้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กช่วยกันปลูก ขามเปรี้ยวยักษ์ ก็จะเห็นว่าปีนี้ ด้านนี้ดกมากนี่เนย พวกนี่ไหม เดี๋ยวพวกนี้ทำไงจะเอาได้วะ ตัดลงมารถบ่ มีใบ ก็ถือว่า ดกพอสมควร อันนี้ก็น้องแอน คิดดูก่อนนะปกติก็จะต้องได้มาตัดเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าเนื่องจากว่าปีนี้ เรามาช้าก็เลยต้องเลือกตัดเพราะว่าเริ่มมีฝัก ที่เริ่มจะ แก่แล้ว แต่ว่า ก็ฝักไหนที่ แก่มากๆก็จะ เอาเก็บไว้เพื่อที่จะ เอาเป็นมะขามเปียกขาย ก็ถือว่า สั่นสักนิดหนึ่งให้ดูรอบๆโอ้ โอ้ โอ้ยเข้าหนาม เพื่อไม่ ตัดแสง ธรรมชาติหน่อย ก็ ถือว่าดกพอสมควรสำหรับมะขามเปรี้ยวยักษ์ ปีนี้ เราปลูกไว้ก็คือมันเป็นพืชที่ปลูกผสมผสานกับไร่ปกติได้แต่ว่าปีนี้เนื่องจากว่า เขาไม่ได้ทำไร่ก็เลยทำให้ รกหน่อย จะเห็นว่ามีต้นมะขามเปรี้ยวปลูกห่างระยะประมาณ20 เมตร แล้วก็ข้างล่างก็ทำไร่ไปเป็น พืชสวนผสมแต่ว่าปีนี้ที่ดูรกเพราะว่า หญ้า คอมพานีหญ้า ขึ้นเยอะ เขาไม่ได้ทำอะไรปีนี้ปกติเขาจะปลูกมันปลูกพริกกันตรงนี้แต่ว่าปีนี้ ฝนดีเกินไปหญ้าแรง ก็เลยไม่ได้ปลูกอะไร ก็ใครสนใจต้นพันธุ์หรือ สนใจที่จะมา ซื้อฝักไม่ว่าจะเป็นฝักสดฝักแห้ง ก็มาได้ที่ บ้าน ตาเมยายแจ๋ว คุ้มเขาน้อย ตำบล นายกักบ้านโนนเจริญตำบลนายกัก อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิหมู่ 14ขึ้นมาบนเขา นี่ก็คือฝักที่ดกปีนี้ หรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามก็ได้ที่น้องตู่ 0815669463 0815669463 ทั้งต้นพันธุ์ ทั้ง ผลผลิต ถ้าจะเอาไปทำมะขามแช่อิ่ม ต้องประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน จะพอดี เดี๋ยวฝักพวกนี้เริ่มจะเป็นมะขาม แห้งแล้วอันนี้ก็จะเป็นทำเป็นมะขามเปียกขาย ก็ราคาก็ถือว่าจะไม่ สูงมากแต่ว่าก็โอเคอยู่ก็พอได้ ก็ถือว่าอันนี้ต้นฝักนี้แห้งแล้ว ก็ถือว่าดกมาก ปลูกแล้วก็ที่จริงไม่ได้ดูอะไรมันปล่อยเทวดาเลี้ยงก็คือปล่อยมันติดตามธรรมชาติ ถ้าให้ปุ๋ยจะฝักจะดีกว่านี้เยอะนี้ เนื่องจากว่าเราปล่อยธรรมชาติ ต้นพันธุ์ก็ ราคาของต้นพันธุ์ก็อยู่ที่ ตามขนาดต้น เดี๋ยวกันเราสาวๆกำลังเก็บกันบนยอด เลือกเก็บเพราะว่าจะเอาไปทำมะขามแช่อิ่ม ถ้าต้นพันธุ์ก็ถามได้ที่น้องตู่อินทผลัม 0815669463 0815669463 ก็เป็นพืชที่เขาเรียกปลูกผสมผสานในไร่ปกติได้ ประมาณ 20 เมตร 30 เมตร แล้วก็ไร่ก็ทำไปจากปลูกข้าวโพดก็ปลูกไปอยากปลูกมันสำปะหลังก็ปลูกไป มะขามมันก็คือมันไม่ได้ กวนพื้นที่มาก แล้วปีหนึ่งก็มะขามก็ได้ครั้งหนึ่งเหมือนกัน ก็ปีนี้อย่างเช่นปีนี้เขาไม่ได้ทำไร่เขาไม่ได้ปลูกอะไรทำให้วัชพืชขึ้นเต็ม แต่สุดท้ายก็เขาก็ยังได้มะขามอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนี่ก็คือป่ามะขามที่ปลูก ถ้าจะให้ดีก็ประมาณสัก20 เมตรถ้า10 เมตรน่าจะชิดไป หรือถ้าได้ใครมีพื้นที่มากก็สัก30 เมตรก็ได้ ก็ไร่ก็ทำไป ถ้าปีนั้นไม่ได้ทำก็มาแค่มาเอาเหยียบวัชพืชให้มันหน่อยช่วงที่วัชพืชมันใหญ่ แต่ถ้าอยากได้พืชจากอื่นผสมผสานไปด้วยเขาเรียกว่าเกษตรผสมผสาน ก็ สามารถที่จะ ปลูกได้ผสมผสานได้ พืชอย่างอื่นที่อยู่ในไร่ปกติก็ได้ แล้วก็ พืชที่ เราจะได้เสริมก็คือนี่แหละมะขามเปรี้ยวยักษ์นี่แหละ ถามว่าบางคนบอกปลูกมะขามหวานดีไหมก็ดีแต่ว่าเราก็ต้องดูแลให้ถึงมะขามเปรี้ยวยักษ์ในข้อดีของมันก็คือ ไปทำมะขามแช่อิ่มมะขามเปียก อย่างต้นเนี้ยที่จริงอ่ะแต่ก่อนก็ถือว่าดกมาทุกปี ระดับนี้ก็ถือว่านี่ยังไม่ดกเต็มที่เพราะว่าเราปล่อยธรรมชาติ จะได้มีปุ๋ยใส่ให้มันสักต้นละ10 กิโล15 กิโล ช่วงที่เหมาะสม ก็น่าจะได้ น่าจะดีขึ้นน่าจะดกปุ๋ยก็ไม่ต้องปุ๋ยอะไรเราไม่ต้องไปประณีตอะไร ก็ปุ๋ยสุดนี่แหละนี่มันดกไปหน่อยเราก็เลยฝักไม่โตเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังถือว่าใหญ่อยู่นี่แห้งแล้วนะเนี่ยเริ่มแห้งแล้วแต่ก็ยังมีพวก สีเขียวเนี่ยอย่างนี้ได้มันผสมผสานอยู่ พอเราแกะดูเป็นสีเขียวก็ยังได้ผสมผสานอยู่ อย่างเงี้ยก็ถือว่า ใหญ่ สาวๆกำลังช่วยกันเก็บอยู่อันนี้ก็ น้องเนย ปีนี้อยู่ม.6 โรงเรียนธรรมจารินีวิทยา อำเภอปากท่อไม่ใช่ปากมูล ข้างบนก็น้องแอน ก็มาช่วยเก็บพอดีช่วง ปิดเทอม พิเศษปีนี้โควิด แล้วก็ ไม่ได้ให้ออกไปไหนเพราะว่าต้องกักตัวก่อนมาจากราชบุรี เฮ้ยเฮ้ยใครโยนวะ ทำไมมันน่ากลัวจังเลยเสียงเมื่อกี้ ดูคิดดูนิดหนึ่งนะ โอ